บีมีลูกค้าที่เป็นเขาเรียกอะไรอะรักษาคนไข้ที่ด้วยสมุนไพร
อ๋อ
อืมเขารักษาคนไข้ด้วยสมุนไพรนะแต่เขาก็ศึกษา เจลของเราด้วยในที่สุดเนี่ยหลังๆเนี่ยเขารักษาคนไข้สั่งเจลเรา
อืม อืม
<laughs> แล้วเออแล้วมันดียังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าพี่สาวพี่นะบี เป็นไตนะไตค่าไตสูงมากหมอจะจับฟอกแล้วเนี่ยพี่ให้กินอูมิเนี่ยวันละสองซองเนี่ยไปหาหมออีกรอบนึงหมอบอกไปทำอะไรมา
อืม
ทำไมดีขึ้นเออ
อ๋อ
ทำไมดีขึ้นไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ยแต่ว่า คือน้องสาวคนที่รักษาเนี่ย
อ๋อ
คือบอกอย่าบอกว่ากินอะไร กลัวหมอห้าม
อื
อืมก็เลยบอกอ๋อไม่ได้กินอะไรค่ะกินยาหมอ
มเขารู้ อืมแต่ก็กินยาหมอด้วยใช่ไหมคะกินยาหมอด้วยแล้วก็เสริมด้วย
อ่ะ ใช่ใช่แล้วก็คือคือตอนเนี้ยกำลังค่าดีมากบีบอกพี่ส่งมาให้บีดูหน่อยบีอยากเห็นในค่าตรวจ
ค่ะ อืมค่าตรวจ
เลือดน่ะที่ว่าก่อนกินกับหลังกินที่ว่ามันดีขึ้นเนี่ยเป็นยังไงแกบอกเดี๋ยวเดี๋ยวแกจะไปค้นเอาถ่ายรูปส่งให้บีเลย
อ๋อ อื มและอันนี้คือเขาเขาควบคุมอาหารเขาให้พี่สาวควบคุมอาหารไหม
บีไม่ได้คุยรายละเอียดตรงนั้นนะเพราะเธอเธอโวยเรื่องไม่มีอูมิอย่างเดียวเลยนะ
อ๋อ เห็นเห็นบางบางคนเขาจะชอบถามไงคะลูกค้าบางคนชอบถามว่าแบบต้องกินยาหมอไหมกินของเราแล้วอะไรเงี้ยก็ยังกินปกติเนาะเพราะเมื่อกี้เคสเมื่อกี้ก็ให้กิน
ใช่ แต่ว่าเรื่องอาหารเนี่ยบีว่าซีเรียสกว่าเรื่องยานะเรื่องอาหารเนี่ยต้องคุมเพราะว่าเราศึกษาจากเจ้าแม่ไตแล้วนะใช่ไหมเจ้าแม่ไตของหญิงเนี่ยให้ความรู้ทุกวันนะอะไรไหนกินได้ไหนกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราต้องให้ความรู้ลูกค้าด้วยบางทีเพราะว่าหมอเนี่ยเขามีเวลาคุยกับคนไข้สั้นมาก
อืม อืม อืม
มันไม่มีเวลาจะอธิบายอะไรมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเนี่ยให้ความรู้แล้วก็ เตือนเขาบ่อยๆนะควบคุมเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยการกินเนี่ยพร้อมกับทานเจลของเราเนี่ยก็จะเร่งให้เขาฟื้นตัวดีขึ้นแล้วก็ในที่สุดจะได้ไม่ต้องฟอกไตไม่ต้องทำเส้นกันนะหลายรายนะที่กินอูมิของเราแล้วในที่สุดไม่ต้องทำเส้นฟอกไตนะ
ดีขึ้น อืม อืมโอเค
สุดยอด
เอเจลคือผู้นำด้านนวัตกรรมอาหารเสริมแห่งอนาคต ด้วยจุดเด่นในการรับประทานที่ง่าย รสชาติดี ดูดซึมเข้าร่างกายได้อย่างรวดเร็ว พกพาสะดวกในบรรจุภัณฑ์ที่โดดเด่น จนได้รับรางวัลการันตีจากทั่วทุกมุมโลก